ครับผม ไม่รู้จะพูดอะไร ก็วันนี้ผมมาเที่ยวเมืองโบราณ ก็เลยคิดว่าจะตัดเป็นคลิปท่องเที่ยว เป็นแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยก็ไม่ใช่แนะนำแล้วก็ จัดให้คลิปมันดูสวยๆเฉยๆผมยุ่ง <laughs> ก็แบบจะประมาณแบบว่า ตัดเป็นคลิปแบบภาพสวยๆอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นการแนะนำสถานที่ให้มันดูแบบดูดีอะไรเงี้ย เป็นการตัดคลิป ครับตัดคลิปแล้วก็ใส่เพลงประกอบอะไรอย่างงี้ให้ มีความสนใจ ก็จะประมาณนี้ผมก็จะเอาพื้นที่ในบริเวณเมืองโบราณนี่แหละ ในการตัดคลิป ก็เดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะครับ